จาติว่าเป๋นน้ำ ก็ลังว่าบ่หล่อนเขียมปลา จาติว่าเป๋นต้งเป๋นนา บ่มีแมงดา ก็ลังว่ามีต้นข้าว จาติว่าเป๋นเก๊าไม้ใหญ่ บ่มีตกโต ก็ลังว่ามีนกเก๊า เกิดเป๋นคนเฮาแล้ว บ่มีศีลธรรมพระเจ้า คนเฒ่าเปิ้นจ้างประมาทดูแควน <coughs> เจริญปอน เจริญโชค เจริญชัย เจริญมั่ง เจริญมี เจริญสรีสวัสดี กับต้านสาธุชนคนดี FC รายการทุกๆ ท่าน มาพระมาแล้วหนา ญาติโยมศรัทธามาฟังพระครูวิโรจน์ ชยาภรณ์ กับรายการธรรมะหนึ่งกำลังใจ สไตล์ล้านนา โดยอาตมาพระครูวิโรจน์ ชยาภรณ์ ก่อนตี้จะเข้ารายการ อาตมาภาพขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทุกๆ ท่าน ได้ระลึกถึงพระรัตนตรัย ในก๋านพระราชทานโปรดเกล้าธรรมนาวา ธรรมนาวัง โดยในหลวงรัชกาลตี้ 10 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทุกท่านประนมมือกล่าวต๋ามอาตมาภาพเป๋นวรรคๆ ไป พุทโธ เม นาโถ พระพุทธเจ้าเป๋นตี้เปิ้งอันประเสริฐของข้าพระเจ้า ธัมโม เม นาโถ พระธรรมเป๋นตี้เปิ้งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆ เม นาโถ พระสงฆ์เป๋นตี้เปิ้งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง พระรัตนตรัยเป๋นสรณะเป๋นตี้เปิ้งอันประเสริฐสุดของข้าพเจ้า สาธุ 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 มาระลึกถึงพระรัตนตรัยต๋ามหลักธรรมนาวัง ธรรมนาวา ต้นรายก๋าน เราจะระลึกถึงพระรัตนตรัยแบบนี้ทุกๆ ครั้งที่เราเข้ารายก๋านของเฮา กราบไหว้สาหลวงป้อต้านพระครูสถิตธุราธร หลวงพ่อเจ้าวัดวัดสันขยอม อำเภอสันทราย กราบไหว้สาด้วยความเคารพยิ่งนะครับเนอะ มาทักทายกั๋นก่อน ทีแรกเนี่ยอาตมาภาพกึ๊ดว่า วันนี้อาจจะบ่ได้ออกรายก๋านเหียแล้วเนอะเนาะ เพราะว่าต๋อนบ่ายอาตมาภาพไปบรรยายหื้อกับคณะครูโรงเรียนเทศบาลตำบลตังจอมแจ้ง อำเภอแม่แตง ตี้เปิ้นได้มาปฏิบัติธรรมกั๋นตี้ม่อนพญานาคราช แล้วก็กลับมาปาพระสงฆ์สามเณรไหว้พระสวดมนต์เย็น แล้วหลังจากนั้นก็พัฒนาวัดวาในจุดตี้มันยังบ่สะอาดสะอ้านเตื้อ ก็พอดีว่าวันนี้สภาพอากาศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะร้อนสลับอบอ้าวเนาะ อาตมาภาพก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยๆ แต่มากึ๊ดว่าถ้าหากอาตมาภาพบ่ออกรายก๋านเนี่ย เดี๋ยวศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็จะง่อมหาแหมละ ก็เลยมาออกรายก๋านเนาะ อู้จ๋ากับศรัทธาญาติโยม ยายนวล อินสุวรรณ ช่วงนี้มีข่าวเศร้าๆ คนขับรถตกน้ำ น้ำท่วมดินถล่ม อ๋อ ก็ต้องเป๋นก๋ำลังแรงใจ๋หื้อกับปี้น้องเจียงฮาย ปี้น้องเมืองน่าน ปี้น้องเมืองแป้ แล้วก็ปี้น้องเมืองสุโขทัย ตี้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเนาะ ส่งก๋ำลังแรงใจ๋ไป อาตมาภาพก็รอคณะสงฆ์จังหวัดละปูนว่าเปิ้นจะรวบรวมปัจจัยและสิ่งของไปจ้วยเหลือน้ำท่วมวันใด อาตมาภาพก็จะไปร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดละปูน ซึ่งตอนนี้ก็ก่ำลังมีก๋านประสานงานกั๋นแต่ละอำเภอของจังหวัดละปูน เพื่อตี้จะจ้วยเหลือทั้งคณะสงฆ์ แล้วก็คณะศรัทธา ในจังหวัดเจียงฮาย จังหวัดแป้ จังหวัดน่าน เนาะ ตี้ประสบกับอุทกภัยต๋ามก๋ำลัง เพราะว่าเฮาจะจ้วยจ๋นไขว้จ๋นเสี้ยงนั้นก็อาจจะบ่ไขว้บ่เสี้ยงสักเต้าใด แต่ตังคณะสงฆ์คณะศรัทธาจากจังหวัดละปูน ก็ยินดีและก็เต็มใจ๋ตี้จะจ้วยเหลือบรรเทาทุกข์หื้อกับตังพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า และคณะศรัทธาตี้ประสบอุทกภัยเนาะ อันนี้ก็หื้อกำลังแรงใจ๋ตวย กราบไหว้สาครับ หลวงพ่อพระครูบาอินสม สถานปฏิบัติธรรมพระธาตุดอยน้อย อำเภอแม่อาย มาทักทายกั๋นเลยเนาะ แม่เลี้ยงดวงพรกุลแดง บ่ฮู้ว่าตังสันต้นมือฝนหยุดตกหรือยังเนาะ โยมแม่พิสมัย โยมแม่สุแก้ว อาม่ามีชัย โยมแสนสิริลพัฒน์ Good morning โยมวิกิวรรณราช แล้วก็ฝาก Good morning everyone โยมสาวคำ โยมล่า โยมเพลง โยมพนิดา โยมออนแก้ว โยมลิน และ everyone เนาะ ตี้ฟังรายการอาตมาภาพเทรนเนอร์ คุณลุงสุภาพสืบสิริพูลชัย โยมเกสรปันดอนตอง แม่จุนศรีภาชา คุณโยมคำเมือง แต่กะอาตมาภาพบ่ได้ส่งเลขตี้บัญชีหื้อเตื้อ เดี๋ยวจะส่งหื้อเน่อ Good morning ข้าน้อย from Seattle สาธุอนุโมทนาเน่อ Thank you for you เนาะ อุ่นลุงปอย โยมสายสาย แม่ไหวพาพินีบอกว่าเจียงฮายเจออย่างหนักเลยเจ้า หื้อกำลังใจ๋กั๋นเนาะ โยมบีม โยมอรุณกาละหงส์ โยมขจรศักดิ์ โยมแม่จันโสภา โยมสุภัทรา วีระอนันตวัฒน์เนาะ คุณลุงหนานทัน แม่เลี้ยงล่าเนียมทัง แม่เลี้ยงสายฝนจันทร์กุณะ คุณโยมอาวรณ์สิงห์น้อย ตะกี้หาพระครูโสภณปริยัติกิจมาแวบๆ หายไปไหนเหียละ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการในวันนี้ เสียงอาจจะแหบจะแห้ง ก็พยายามที่จะอู้จ๋าหื้อกับศรัทธาญาติโยมต้านตังหลายได้ฟังกั๋น ลุงใจ๋มาก่อครับ ก็อาจจะบ่แน่เน่อ เสียงแหบเสียงแห้งลุงหนานเนาะ ถ้าลุงหนานจะรอฟังลุงใจ๋วันนี้อาจจะ 50-50 บ่ได้ บ่รับประกั๋น เพราะว่าเสียงแหบเสียงแห้งนี่ก็ลำบากหน่อย แม่ชะเอื้อนศรีนิน สวรรคโลกเป็นอย่างไรบ้าง เนาะ ได้ข่าวว่าตอนนี้น้ำเริ่มที่จะเยี่ยมเยียนไปทางพี่น้องจาวสุโขทัยละ ถ้าอย่างไรแล้วก็ขนของขึ้นตี้สูงเน่อ อาม่ามีชัย ศรัทธาญาติโยม พอดีก่อนเข้ารายการ อาตมาภาพฉันน้ำ <laughs> ฉันน้ำเนาะ ฉันคำเดียวเกือบจะหมดขวดเนาะ ก็ทำอาจจะสะอึกสะอื้นพ่อง แม่จันโสภา โยมแม่ทองเภาสิริวัล แม่อายฝนหยุดตกแล้วเนาะ โยมสาย เพราะว่าแม่อายฝนหยุดตกแล้ว แต่ว่าน้ำบ่ท่วมเนาะ เพราะว่าวันตี้ 26 อาตมาภาพจะเดินทางไปตี้อำเภอฝาง เนี่ยก็ถามหาลุงใจ <laughs> วันนี้ 50-50 เนอะ ว่าลุงใจจะมาบ่มาเนาะ โยมแม่อำพร โยมอำพรจันทร์หลวงเนาะ สาธุอนุโมทนา โยมแม่แดงตุ๋ย นี่เข้ามาแล้ว โยมแม่อรวรรณวงศ์พันธ์ โยมแม่พิชยาวงศ์พระมิตร สาธุอนุโมทนาเนอะ แม่น้องเรือนทองสารข้าวดำไปไหนเนี่ย โยมแม่ต้อย บ่เข้ารายการหลายวันแล้วนะ โยมวนิดาแก้วตาคำ สาธุอนุโมทนา เอาละ ในวันนี้อาตมาภาพก็ยังอยู่ในเพจเฉยเมย ก็จะนำเรื่องราว เปิ้นบอกว่า เรื่องของก๋านคบเนี่ย เรื่องของก๋านคบว่าเฮาจะคบอย่างใด มันถึงจะเป๋นคบแต๊ คบอย่างใดมันถึงจะเป๋นคบเทียม เดี๋ยวอาตมาภาพจะอู้หื้อฟัง โยมวิกิวรรณราช Seattle raining all day all night too อ๋อ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนาะ ซีแอตเทิล ก็รักษาสุขภาพเนอะ แม่อำพรบอกว่า สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ แม่แชร์เนอะเจ้า สาธุ แม่เชอเอื้อน สวรรคโลกยังพอได้อยู่ค่ะ เฝ้าระวังอยู่ ขนของได้แล้วนะแม่ โดยเฉพาะแม่ใหญ่สำเภานี่ต้องนอนบนที่สูงเลยนะ โยมสายบอกว่าน้ำบ่ท่วมเจ้า โอ้ แม่อายน้ำบ่ท่วมเนอะ ลุงใจมาได้แบบแหบเสน่ห์ค่ะ กลัวจะกลายเป็นสิริพรอำไพพงษ์มันนะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นสิริพรอำไพพงษ์ เอ้า เฮามาอู้ในเรื่องของก๋านคบดีกว่า เฮาจะคบอย่างไร ในเพจเฉยเมยเปิ้นบอกว่าอย่างนี้ หนึ่ง คบกันด้วยเงิน เงินหมดก็ลืม สอง คบกันด้วยผลประโยชน์ หมดผลประโยชน์ก็แยก สาม คบกันด้วยอำนาจ หมดอำนาจก็หาย สี่ คบกันด้วยตำแหน่ง หมดตำแหน่งก็เมิน ห้า คบกันด้วยน้ำใจ หมดน้ำใจก็เลิก หก คบกันด้วยใจจริงๆ แม้อีกคนสิ้นใจ แต่อีกคนก็ยังระลึกถึงเสมอ มันมีหกคบด้วยกั๋น ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คบตี้นึ่ง คบกั๋นด้วยเงิน หมดเงินก็ลืม ดังตี้อาตมาภาพอู้ทุกครั้ง เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีมิตรเมินมามองมา เมื่อมอดม้อยหมูหมาไม่มามอง มาแมง แมง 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 แมงเนาะ <laughs> เงินหมดเนี่ย มันก็ลืมเฮาละ เพราะว่าหยัง ถ้าคบกั๋นด้วยเงิน อย่างเช่น เลี้ยงลูกด้วยเงินอย่างอี้ ป้อแม่เมาก็เยียะกั๋น ละเงินไว้กับลูก ละลูกไว้กับเงินเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเต๊อะก่อ พอเขาใหญ่หน้ากล้าบานเนี่ย ความรักตี้เป๋นความผูกพันสายใยระหว่างครอบครัวเนี่ย มันจะบ่มี มันจะก๋ายเป๋นเส้นบางๆ แค่กำอู้ว่านี่คือพ่อ นี่คือแม่เต้าอั้น แต่ความรักความผูกพันมันจะบ่มี ถ้าหากว่าเฮาเอาเงินเลี้ยงลูกเนี่ย ถ้าหมดเงินแล้วมันก็จะด่าเฮานี้ มันก็จะเขเฮานี้ เพราะว่าเฮาเกยเอาเงินเลี้ยงเขา ถ้าหมดเงินเนี่ยมันจะนับถือเฮาเป๋นป้อเป๋นแม่ก่ออี้เต๊อะ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย สมัยแต่ก่อนนี่นะ โยมแม่ตันพิมลสุธรรม ป้อแม่อาตมาภาพนี่ เวลากิ๋นข้าวน้ำข้าวแลง ป้อก็จะมานั่งวงกั๋น บางทีก็ไปกิ๋นบ้านป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย เปื้อจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกั๋น ไฮ่นาป่าต้านเป๋นใด ลูกหลานตันเต้าเป๋นใด ถ้าบ่ได้ไปกิ๋นบ้านป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย อี้เนาะ ปี้อ้ายตู่เนาะ กิ๋นบ้านใผบ้านมัน อย่างอาตมาภาพสามป้อแม่ลูก ป้ออาตมาภาพ แม่อาตมาภาพ เปิ้นก็ถามเป๋นใดพ่องวันนี้ นั่นโน่นนี่ ด้วยความเป๋นห่วงเป๋นใย อาตมาภาพได้สตางค์ไปโฮงเฮียนนะ อาตมาภาพจ๋ำได้ว่าวัน 3 บาท ศรัทธาญาติโยม อาตมาภาพได้วัน 3 บาท แล้วป้ออาตมาภาพวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย อาตมาภาพป้อบอกว่าถ้าผ่อการ์ตูนแล้วตวยอี่ป้อไปโต้งเน่อ อี้นะ โยมสุรยา ตวยอี่ป้อไปโต้งเน่อ ถามว่าไปยะใดป้อ ไปจ้วยป้อเก็บพริกนี่ ไปจ้วยป้อจ้งก้าข้าว เพราะว่าอาตมาภาพปลูกก็บ่จ้าง หลกก็บ่จ้าง แต่จ้งก้านี่ม่วน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เล็งแล้วก็จ้งปั๊มนี่นะ <laughs> อ๋อ แม่น้องเรือนทองมาแล้วหั้น บ่าลังแม่ต้อยไปสะกิด ขจาย มันถามหาแล้วนายเนาะ <laughs> เนี่ย ถ้าหากว่าบ่ได้ไปต้งไปนาเนี่ย ป้ออาตมาภาพก็จะเอามานั่งอู้นั่งจ๋า สอนก๋านบ้าน อันเนี้ยมันฮ้องว่ามันเป๋นความรัก เป๋นสายใยรักของครอบครัว กู้วันเนี่ยลูกก็เลยฮักป้อฮักแม่ ถ้าใผเอาเงินเลี้ยงลูกนี่นะ จ่งโบ๊ะ จ่งโบ๊ะอี้นะ อ่ะ จะยังแล้วแต่สูเขาเต๊อะ แล้วป้อแม่บ่ได้หื้อความอบอุ่นนี่นะ แล้วเขาใหญ่หน้ากล้าบานไปเนี่ย แล้วเฮาบ่เอาเงินหื้อเขาวันใด รับรองว่า เพลงรำไพแสงทองเข้ามาแน่ เพลงรำไพแสงทองอย่างใด มือที่แม่เคยหอม เจ้ากลับมาซ้อมมาตีแม่ อย่า เท้าที่แม่ดูแล เจ้าถีบอี่แม่จนหัวคะมำ อย่า เพราะว่าอย่างมันบ่ได้เงินเนาะ เฮาเอาเงินเลี้ยงมันนี่ ถ้าหมดเงินมันก็ลืมอะ แม้กระทั่งบุญคุณก็ลืมได้ ประการตี้สอง คบกั๋นด้วยผลประโยชน์ หมดผลประโยชน์ก็แยกย้าย ใผจะไปมาอยู่หั้น ถ้าหมดผลประโยชน์แล้วเนาะ เฮาลองมาสังเกตผ่อลอ ลองมาสังเกต ถ้าหมดผลประโยชน์นี่นะ แยกย้ายกั๋นทันทีเลยอะ ชดชัด ชดชัด หายแซบ กั๋วได้รับผิด รับชอบนี่เอา แต่กั๋วรับผิดบ่เอา หมดผลประโยชน์แยกย้าย มีเงินเขาก็เรียกว่าน้อง มีทองเขาก็เรียกว่าพี่ ถ้ามีเงินนักหนาเต็มที อันนั้นก็เป๋นปี้ ไอ้นี่ก็เป๋นน้อง จิมและน้องเนาะ แต่ลอ เฮามีเงินมีทองลอ โอ้ บ่ต้องถูกหวยรางวัลตี้นึ่งนะ ถูกแค่สองตั๋วบ่ดาย มันตึงเอิ้นฮั้วกั๋นซ้าวเหีย เลี้ยงอะหยังวันนี้ อย่าเนาะ อ๋อ เปิ้นถูกหวยแต๊ อย่า เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยบ่ อย่า เอาหยังมาเลี้ยงกั๋นดีเนี่ย เนี่ย มีเงินเขาก็เรียกว่าน้อง มีทองเขาก็เรียกว่าปี้ ถ้ามีเงินนักเต็มทีนะ มีตึงปี้ มีตึงน้อง เปิ้นว่า แต่ถ้าหากว่าบ่มีหยังสักอย่างแล้วบ่มีผลประโยชน์กับเขาลอ ขอนบ่มีเห็ดหื้อเขา อย่า มันจะละไว้เป๋นหลัวได้กะ <laughs> ขอนบ่มีเห็ด เขาจะละไว้เป๋นหลัว ละไว้เป๋นไม้บั่ว ไม้ปะฮ้องไว้ไม้ฟืน บ่มีสักอย่างเลยนะ ข้ามไปก็ข้ามมา บางทีข้ามมาปอเอาตี๋นยิ้วแหม เนี่ย หมดประโยชน์มันก็แยกก็ย้าย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คบกั๋นด้วยอำนาจ หมดอำนาจก็หาย โอ้ บ่าเดี่ยวนี้เฮานั่งเก้าอี้อย่างอาตมาภาพเป๋นเจ้าอาวาสอี้เนาะ วันใดวันนึ่งอาตมาภาพบ่ได้เป๋นเจ้าอาวาสละ ใผจะมาฟังกำอาตมาภาพแหม เนี่ย บางทีเฮาเป๋นป้อหลวงกา บางทีเฮาเป๋นนายกเทศมนตรี นายก อบต. กา แม้กระทั่งว่าผู้ว่าราชการจังหวัด เฮามาผ่อเต๊อะ ต๋อนอยู่ในต๋ำแหน่งนี่นะ ปอดโธ่ อันน้ำส้มนี่นะ ของผู้ว่านี่ต้องอย่างดี น้ำส้ม 100% ถ้าเป๋นของตุ๊เจ้านี่ ปอดโธ่ ปู๊นนะ น้ำส้มในสัง ดูดป๊าด นี่ก็นึกว่ากิ๋นน้ำส้มใส่แฟบ <laughs> พอหมดวาระปลดเกษียณไปละ โอ้ อดีตผู้ว่าราชการ อย่างวันนั้นอาตมาภาพไปฉันก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีคุณลุงท่านหนึ่ง บอกว่าวันนี้ผมขอถวายเพล อาตมาภาพก็ปั๋นปอนอายุ วัณโณ สุขัง พลัง แล้วก็ถามว่า โยมลุงอยู่บ้านแถวนี้เหรอ บอกว่าใช่ครับ ผมอยู่แถวนี้ หลังจากเกษียณอายุแล้ว อาตมาภาพก็ว่าโยมเป๋นราชการกา ผมเป๋นอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัด นั่งกิ๋นก๋วยเตี๋ยวคนเดียว ใผตึงถามไถ่ เนี่ย ดังนั้น เมื่อหมดอำนาจ อำนาจตี้เกยมีอยู่มันก็หาย มันเป๋นสัจธรรม มันเป๋นสัจธรรม เฮาบ่ต้องว่าเอาอย่างนัก เอาเป๋นป้อหลวงบ้านออก เมื่อหมดวาระปลดเกษียณบ่ได้เป๋นป้อหลวงแล้ว เฮาไปอู้ไปสั่งใผนี่ เขาก็บ่ใค่ตวยแล้วลู มาตวยมาปอยังว่าเฮานะ อ๋อ ทำเป๋นมาสั่งตั๋วยังมาเยียะ แต่ก่อนเฮามีอำนาจ โอ้ ได้ครับ ได้ครับ ป้อหลวงครับ เดี๋ยวผมจัดการนะครับ ป้อหลวง อย่า ได้เลยครับ <laughs> เนี่ย ถ้าคบกั๋นด้วยอำนาจ หมดอำนาจก็หายเนาะ สบายดี โยมบุญมี อินทวัง โอ้ จาก สปป. ลาวมาแล้ว ไม่เจอกั๋นนานเน่อ โยมบุญมี อินทวัง คบกั๋นด้วยตำแหน่ง หมดตำแหน่งคนก็เมิน อย่างว่ามาแล้ว คบกั๋นด้วยน้ำใจ๋ เฮามีน้ำใจ๋หื้อกั๋น เฮาหื้อเขาเนี่ยเป๋น 20 เตื้อ 30 เตื้อปู้น วันนึ่งเขามาขอเฮา แต่เฮาบ่มีหื้อละ วันนี้บ่มีหื้อเตื้อเน่อ นี่ มันไปเล่ากาดปู้นนะ โอ้ น้อยเดียวบ่ดายอี้ ล้ำเหลือตึงบ่ปันหื้อว่าอี้นะ ป้อเลี้ยงบอย เฮามาขอถ่ายฮูปแล้วเปิ้นตึงบ่ถ่ายหื้อเฮา ทั้งๆ ตี้ป้อเลี้ยงบอยนี่ถ่ายฮูปมันกู้งานนะ แล้วก็ส่งหื้อกู้งานนะ ศรัทธาญาติโยม มันมาขอเฮาเป๋น 100 เตื้อ 1,000 เตื้อ เปิ้นเฮาก็หื้อกู้เตื้อ เฮาบ่หื้อมันเตื้อเดียวบ่ได้ มันว่าเฮานี่ปะโตโตโต มันตึงบ่มีตี้ดีตี้งาม แล้วอันตี้เฮาหื้อมันเป๋น 100 เตื้อตี้ผ่านมานี่ลอ เนี่ยหากก็เพราะว่าหมดน้ำใจ๋ก็เลิก แต่ก่อนนี้ โอ้ อู้กับเฮาอย่างใดบ่เตื้อ เหลือพระเจ้านั่งแต้นคำเหลืองก่อน ยกยอต่อไฟแน่ แล้วเฮาบ่หื้อเตื้อเดียวบ่ได้ ปะโถ กระชากลงแต้นนะ แล้วกระทืบซ้ำแหมต่างหากนะ <laughs> บ่ใจ้กระชากธรรมดานะ กระชากลงมาแล้วกระทืบซ้ำนะ ไม่ให้ครั้งเดียวเนี่ย เห็นไหม ฉะนั้นเปิ้นเลยบอกว่า การจะช่วยเหลือคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ก็ต้องดูว่า เราช่วยเหลือเขานั้น เราเดือดร้อนหรือเปล่า เนาะ บางคนมันย่าม ศรัทธาญาติโยม มันย่าม ย่ามก็หมายความว่าอย่างนี้นะ โยมสุภัตรา คุณโยมบีม คือความเคยตัว เอาเข้า เอาเข้า มันตึงไปตี้ไหนแล้ว มันปุ้งเข้ามาหาเฮาอย่างเดียว เพราะว่ามันย่ามเนาะ หมดน้ำใจ๋มันก็เลิกละ อย่างตี้ว่านั้นนะ แล้วก็ประก๋านสุดท้าย เปิ้นว่าคบกั๋นด้วยใจ๋ แม้อีกคนสิ้นใจ๋ อีกคนยังกึ๊ดเติงหา ก๋านคบกั๋นด้วยใจ๋นี่นะ เฮาคบกั๋นด้วยบ่หวังผลตอบแทนโล ไปจ้วยเปิ้นก็บ่ต้องหวังหยังอะ กิ๋นน้ำแก้วเดียวก็ปอละ บางคนไปเถิงปุ๊บ ยังบ่ได้เยียะหยังสักอย่างเตื้อ ถามหาเอ็มร้อยละ เยียะก๋านอ้อย ยกปูนถังเดียว นั่งเล่าขวัญ ถามหาขนมเส้น ถามหาเมี่ยง ถามหานั่น ถามหานี้ บ่ากองได้กิ๋นอิ่มกิ๋นเต๋มแล้วบ่ ปุ้น สดล่อมแล่มก้อมแก้ม หายแซ็บไปเหีย ฉะนั้นเวลาเฮาไปจ้วยอย่างนี้นะ เฮาบ่ต้องไปหวังผลตอบแทนอย่างเงี้ย ขอเพียงว่าเฮาไปจ้วยด้วยใจ๋จริงๆ คนตี้เฮาไปจ้วยเปิ้นก็รับรู้ รับรู้ได้ว่าเฮาไปจ้วยเปิ้นแต๊ บ่ได้หวังผลตอบแทนหยัง ถึงแม้คราใดเฮาเดือดร้อน เปิ้นก็จะมาจ้วยเฮาโดยบ่หวังผลตอบแทนเช่นเดียวกั๋น อันนี้เปิ้นฮ้องว่าทำด้วยใจ๋ เหมือนกับอะหยังก็ โยมแม่ชะเอื้อน ลงแขกเกี่ยวข้าวเนาะ ท่านอาจารย์ใบฎีกาปิยนันท์เนาะ เกี่ยวเต๊อะนะแม่เกี่ยวโยนโยน เกี่ยวเต๊อะนะพ่อเกี่ยวโยนโยน อย่ามัวจะแงะแลเลี้ยว อย่าเดี๋ยวเขี้ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย เดี๋ยวเปิ้นม่วนกั๋นลอ ถ้าตางเหนือเปิ้นฮ้องว่าเอามือกั๋น นี่ โอ้ วันนี้ไปจ้วยกั๋นเนาะ เอามือเนาะ โอ้ ได้ก้า นี่ ไปจ้วยกั๋น บ่ได้สักอย่าง กิ๋นน้ำเหีย น้ำเย็นเหีย ข้าวเหีย เปิ้นก็บ่ได้เงินคำกำแก้วหยัง เถิงเวลาแหมนานึ่งมา เปิ้นก็ไปจ้วยกั๋น บ่ฮ้องเยียะ เปิ้นฮ้องว่าจ้วยกั๋นด้วยใจ๋ แม้อีกคนสิ้นใจ๋ หลายๆ คนก็ยังกึ๊ดเติงหาอยู่ นี่คือก๋านคบ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คบอะไรก็ไม่เท่ากับการคบด้วยใจ เนาะ รู้อะไรก็ไม่เท่ากับการรู้ใจ ฉะนั้น เข้าอะไรก็ตามไม่เท่ากับการเข้าใจ นี่คือสิ่งที่อาตมาภาพนำมาอู้ในรายการในค่ำคืนนี้เนาะ ว่าก๋านตี้เฮาจะคบคนเนี่ย ก๋านคบหาด้วยเงิน เงินหมดก็ลืม คบหาด้วยผลประโยชน์หมดผลประโยชน์ก็แยก คบหาด้วยอำนาจหมดอำนาจก็หาย คบหาด้วยตำแหน่งหมดตำแหน่งก็เมิน คบหาด้วยน้ำใจหมดน้ำใจมันก็เลิก แต่คบหาด้วยความจริงใจเนี่ย แม้ว่าเราจะสิ้นไปเปิ้นก็อาลัยหา อย่างมีกำเปิ้นบอกว่าอยู่ก็ขอหื้อเปิ้นอาลัย อยู่ก็ขอหื้อเปิ้นดีใจ๋ ไปก็ขอหื้อเปิ้นอาลัยหา เน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เนาะ อย่างตี้ว่าในวันเนี้ยลุงใจ๋กล้าแซมมาแป๋แต๊ๆ <laughs> เพราะว่าถ้าแป๋งเสียงเนี่ยมันจะบ่เมียนเนาะ เมื่อบ่เมียนนี่ความเป๋นอรรถรสก๋านฟังมันก็บ่มี ก็เอาเรื่องก๋านคบนี่แหละ เอามาอู้หื้อศรัทธาญาติโยมต้านตังหลายได้ฟังกั๋น แม่เลี้ยงจำเรียงแกรน ถ้าจะก่ำลังปิ๊กบ้านนี่ แล้วก็ปี้แดงสุดารัตน์ กองอรินทร์ โยมโอไล ป้อเลี้ยงโบ๊ท นฤเบศ นฤเบศ <laughs> ป้อเลี้ยงโบ๊ท นฤเบศเนาะ สาธุอนุโมทนา แล้วก็บุญรัตนสุวรรณฉัตรเนาะ บุญรัตนสุวรรณฉัตร ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก๋องบุญละ 1,000 บาท ถวายองค์พระเจ้าขาววัดหนองผาขาวเนาะ ดังนั้นใผตี้อยากจะร่วมบุญรัตนสุวรรณฉัตร ก็สามารถปวารณาร่วมกับอาตมาภาพได้ ก๋องบุญละ 1,000 บาทเนาะ ก๋องบุญละ 1,000 บาท ต๋อนนี้ก็อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมตี้ได้ปวารณามาเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้อาตมาภาพก็จะได้อนุโมทนาแถมครั้งนึ่ง คุณแม่สายใจ ใจนวล สาธุอนุโมทนาเนอะ คุณโยมดวงจันทร์ ปวนสิงห์ เดี๋ยวดูย้อนหลังได้เนอะเนาะ นกลาป่าไม้ ป่าสั่งลาหนอง ไก่ขอลากร ด้อนลาตูบห้าง กบลาเข้าฮู ปูลาเข้าต้งกว้าง นดยางปอนลาป่าไม้ ขอลาป้อน้อย ขอลาป้อหนาน ขอลากู้ฮ้อยคนฟัง วันนี้บ่ต๊า วันหน้าปะกั๋น ใจ๋จื้นใจ๋บานกะปะกั๋นวันหน้า อาตมาภาพวันพรุ่งนี้เนาะ วันตี้ 25 หยุด 1 วันเนาะ 25 หยุด 1 วัน แล้วก็มาปะกั๋นวันตี้ 26 เมื่อคืนเนาะ วัน Happy Birthday to me เนาะ อนุโมทนาโยมแม่สุแก้ว คำอ้วน โยมสุภัทรา วีระอนันตวัฒน์ โยมแม่พองชวี ปาลี ท่านดอกเตอร์พระมหาเอกพล แล้วก็โยมเสาคำจาก USA โยมณัชชา ปิยเนตรเนาะ โยมสุดารัตน์ เจือจาน โยมคำเมือง และท่าน สปต. วันธนีเนาะ ก็ ก็ตี้ได้ปวารณาร่วมบุญมา ไม่เห็นลงบัญชี เดี๋ยวจะลงบัญชีให้นะโยมบีมเนาะ ตอนนี้เจ้าภาพก๋องใหญ่ก๋องละ 1,000 บาท ตอนนี้ก็เหลือแถม 11 ก๋องเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ต้องขออนุโมทนาตวย สำหรับวันนี้อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่เข้าชมรายการ ปะกั๋นใหม่ในวันตี้ 26 วัน Happy Birthday to me อาตมาภาพเน่อ สำหรับวันนี้อนุโมทนา 111 บุญรักษา